ผลการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษปี 2564 ประเด็นที่ 1 การบริหารจัดการแหล่งน้ำทั้งระบบ จังหวัดศรีสะเกษมีแหล่งเก็บกักน้ำในเขตชลประทานจำนวน 28 แห่ง ประกอบด้วยเขื่อนขนาดใหญ่ 2 แห่ง ได้แก่เขื่อนราศีสไลยและเขื่อนหัวนา อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 16 แห่ง อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก 11 แห่ง ปริมาณน้ำใช้การ 167 ล้านลูกบาศก์เมตร แหล่งเก็บกักน้ำนอกเขตชลประทานได้แก่แหล่งน้ำสาธารณะ 3,180 แห่ง บ่อจิ๋วจำนวน 11,034 บ่อ บ่อบาดาลจำนวน 2,854 บ่อ โดยมีน้ำต้นทุนในเขตชลประทาน 167 ล้านลูกบาศก์เมตร นอกเขตชลประทาน 61 ล้านลูกบาศก์เมตร พื้นที่ทำการเกษตรในเขตชลประทาน 200,279 ไร่ นอกเขตชลประทาน 3,343,299 ไร่ โดยในปี 2564 มีโครงการก่อสร้างแหล่งน้ำเพื่อเพิ่มพื้นที่ชลประทานจำนวน 8 โครงการ งบประมาณ 98,686,100 บาท เบิกจ่ายร้อยละ 50 ขุดสระน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน 718 บ่อ งบประมาณ 12,780,400 บาท เบิกจ่ายร้อยละ 100 ประเด็นที่ 2 ส่งเสริมเกษตรกรรมยั่งยืน จังหวัดศรีสะเกษมีพื้นที่เป้าหมายเกษตรกรรมยั่งยืนจำนวน 360,000 ไร่ โดยในปัจจุบันมีพื้นที่เกษตรกรรมยั่งยืนจำนวน 187,800.14 ไร่ เกษตรกร 29,173 ราย ประกอบด้วย 1. เกษตรอินทรีย์พื้นที่ 173,855.77 ไร่ เกษตรกร 25,927 ราย งบประมาณ 22,185,577 บาท 2. เกษตรทฤษฎีใหม่ พื้นที่ 5,595.5 ไร่ เกษตรกร 2,041 ราย งบประมาณ 1,254,280 บาท เบิกจ่ายร้อยละ 89.3 3. เกษตรผสมผสาน พื้นที่ 1,057 ไร่ เกษตรกร 283 ราย งบประมาณ 766,400 บาท เบิกจ่ายร้อยละ 82.24 4. วนเกษตร พื้นที่ 6,691.87 ไร่ เกษตรกร 923 ราย งบประมาณ 141,200 บาท เบิกจ่ายร้อยละ 18 และ 5. เกษตรธรรมชาติ พื้นที่ 600 ไร่ ประเด็นที่ 3 ระบบตลาดนำการผลิต โดยการบูรณาการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษ 1. ขยายช่องทางการตลาดสินค้าเกษตรและจัดหาตลาด 2. สร้างตลาดออนไลน์โดยร่วมมือกับ Lazada Thailand 3. พัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องสู่ผู้ประกอบการ 4. เสริมสร้างความเข้มแข็งวิสาหกิจชุมชน สหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร สถาบันเกษตรกร 5. ส่งเสริมการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตร 6. แผนการผลิตการตลาดข้าวครบวงจร ประเด็นที่ 4 การลดต้นทุนการผลิตจำนวน 4 โครงการ งบประมาณ 14,514,075 บาท เบิกจ่ายร้อยละ 95.49 ประเด็นที่ 5 การบริหารจัดการประมงอย่างยั่งยืน ไม่มีโครงการในจังหวัดศรีสะเกษ ประเด็นที่ 6 การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้เกษตรกร 1. รับเรื่องร้องเรียนจำนวน 3 รายดำเนินการเรียบร้อยแล้ว 2. การช่วยเหลือจากกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจนหรืออบก.จำนวน 60 ราย ได้รับอนุมัติจำนวน 10 ราย วงเงิน 8,160,000 บาท และติดตามการชำระหนี้คืนกองทุนหมุนเวียนจำนวน 129 ราย 3. การจัดสรรที่ดินทำกิน โครงการบริหารจัดการที่ดินทำกินแก่เกษตรกรรายย่อยและผู้ด้อยโอกาส กิจกรรมจัดที่ดินสปก.งบประมาณ 848,740 บาท เบิกจ่ายร้อยละ 79.84 โครงการส่งเสริมอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร จำนวน 5 พื้นที่ งบประมาณ 66,700 บาท เบิกจ่ายร้อยละ 91.04 4. การส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อยในช่วงฤดูแล้ง ปลูกพืชทดแทนนาปรังจำนวน 160 ราย ส่งเสริมปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังฤดูทำนา 50 ไร่ ส่งเสริมเลี้ยงปศุสัตว์ที่มีความต้องการของตลาดเพื่อสร้างรายได้โดยขอสินเชื่อธกส. 12 กลุ่ม 120 ราย ประเด็นที่ 7 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศด้านการเกษตร 1. พัฒนาแพลตฟอร์มดิจิทัลของรัฐ อยู่ระหว่างการจัดซื้อจัดจ้าง 2. ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรจำนวน 49,359 ครัวเรือน 3. ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจำนวน 4,906 ราย 4. ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ ระหว่างเดือนตุลาคม 2563 ถึงเดือนมีนาคม 2564 5. ส่งเสริมให้เกษตรกรปรับเปลี่ยนการผลิตพื้นที่ไม่เหมาะสมตามแผนที่ AgriMap จำนวน 6 แปลง 3,220 ไร่ ประเด็นที่ 8 ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสพก.จังหวัดศรีสะเกษมีสพก.หลักและสพก.เครือข่ายจำนวน 400 ศูนย์ ประกอบด้วยศูนย์หลัก 22 ศูนย์ ศูนย์เครือข่าย 378 ศูนย์ แบ่งเป็นศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน 22 ศูนย์ ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน 44 ศูนย์ ศูนย์อื่นๆจำนวน 312 ศูนย์ งบประมาณ 1,801,300 บาท เบิกจ่ายร้อยละ 86.80 ประเด็นที่ 9 การขับเคลื่อนศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมหรือ AIC 1. อบรมถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่เกษตรกรสพก.และกลุ่มแปลงใหญ่ 228 ราย งบประมาณ 770,700 บาท งบประมาณมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ 2. อัปเดต Innovation Catalog ของ AIC ในระบบ Innovation Catalog ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน 10 รายการ โครงการเพื่อขอใช้จ่ายเงินกู้ภายใต้แผนฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 ด้านการเกษตร โครงการ 1 ตำบล 1 กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่จังหวัดศรีสะเกษมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ 189 ราย จ้างแรงงานโครงการ 91 ราย ดำเนินการขุดสระแล้วเสร็จ 176 แปลง คิดเป็นร้อยละ 94 อยู่ระหว่างดำเนินการ 13 แปลง ฝึกอบรมเกษตรกร หลักสูตร การขับเคลื่อนภาคการเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ กระบวนเรียนรู้ที่ 1 ระหว่างวันที่ 30 มีนาคม ถึง 30 มิถุนายน 2564 กระบวนเรียนรู้ที่ 2 และ 3 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 22 กรกฎาคม 2564 กระบวนการเรียนรู้ที่ 4 การศึกษาดูงาน ไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 จัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคีจำนวน 9 ครั้ง โดยการบูรณาการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ การมอบปัจจัยการผลิต สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดมอบไก่ไข่พร้อมอาหารไก่จำนวน 114 ราย สำนักงานประมงจังหวัดศรีสะเกษมอบปลากินพืชพร้อมอาหารปลาจำนวน 130 ราย สำนักงานเกษตรจังหวัดอยู่ระหว่างดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างพันไม้ผล โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี บริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาสุนัขและแมวไม่มีเจ้าของ และการควบคุมเพื่อลดจำนวนประชากรสัตว์จรจัดในพื้นที่ โดยผ่าตัดทำหมัน 1,267 ตัว ฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์จำนวน 260,674 โดส เก็บตัวอย่างตรวจวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการ เฝ้าระวังโรคเชิงรุกทุกพื้นที่ เก็บตัวอย่าง 216 ตัวอย่าง การเฝ้าระวังสถานการณ์การระบาดของโรคพืชและสัตว์ที่มีผลกระทบต่อเกษตรกร 1. สถานการณ์การระบาดของโรคพืชและสัตว์ที่มีผลกระทบต่อเกษตรกร เพลี้ยแป้งมันสำปะหลัง สำนักงานเกษตรจังหวัด มอบไข่แมลงช้างปีกใสเพื่อควบคุมเพลี้ยแป้งจำนวน 6,000 ฟอง และแตนเบียนจำนวน 10,000 ตัว ให้กับเกษตรกรอำเภอที่มีพื้นที่การปลูกมันสำปะหลัง โรคใบด่างมันสำปะหลัง จังหวัดศรีสะเกษมีพื้นที่โรคใบด่างมันสำปะหลังปี 2564 จำนวน 102.98 ไร่ และได้ดำเนินการประชุมคณะอนุกรรมการระดับจังหวัด พิจารณาอนุมัติเงินชดเชยในอัตราไร่ละ 2,160 บาท 2. สถานการณ์โรคลัมปีสกิน LSD จังหวัดศรีสะเกษพบสัตว์ป่วยสะสม 22 อำเภอ 45,160 ตัว รักษาหาย 23,879 ตัว ดำเนินการให้คำแนะนำวิธีป้องกันและควบคุมโรค รักษาสัตว์ป่วยตามอาการ ประสานขอความร่วมมือท้องถิ่นพ่นยาฆ่าเชื้อโรคและแมลงพาหะนำโรค 3. ภัยพิบัติด้านการเกษตร ประชุมศูนย์ติดตามและแก้ไขปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรจำนวน 12 ครั้ง จัดทำแผนเกี่ยวกับภัยพิบัติด้านการเกษตร ภัยแล้ง อุทกภัย 4. การแก้ไขหนี้สินของเกษตรกร โครงการช่วยเหลือด้านหนี้สินสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรจำนวน 8 แห่ง สมาชิกสหกรณ์ 5,455 ราย จำนวนเงินชดเชย 2,425,853 บาท 87 สตางค์ เบิกจ่ายร้อยละ 100 โครงการส่งเสริมและสร้างทักษะในการประกอบอาชีพทั้งในและนอกภาคเกษตร สนับสนุนให้ลูกหลานกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตร งบประมาณ 47,530 บาท เบิกจ่ายร้อยละ 100